สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพบกับผมเช่นเดิมนะครับ วันนี้มาดึกหน่อยนะครับ วันนี้ผมได้เพิ่งมาถึงบ้านแล้วครับ ก็ เจออาการนะครับของรถยนต์นะครับ hondacityzx ของผมนะครับ ก็คือ พัดลมข้างหนึ่งตรงนี้นะฮะเนี่ยทุกคนน่าจะมองเห็นตรงนี้ฮะ ตรงนี้ครับ คือพัดลมตัวนี้นะฮะมันมันไม่ มันไม่หมุนนะครับ แล้วความร้อน หม้อน้ำก็ขึ้นนะครับ ทีนี้ผมเนี่ยฮะ ผมได้สั่งมอเตอร์มานะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ สั่งมอเตอร์มาเปลี่ยนนะครับ ต้องดูว่า เป็นฝั่งคนคนคนนั่งนะ ไม่ใช่ฝั่งคนขับนะครับ มาดูกันใหม่ๆเลยครับ นี่ฮะมอเตอร์นะครับ ก็จะมีเอ่อ capacitor นะแล้วก็มีปลั๊กนะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์ประมาณนี้นะฮะ ก็ เดี๋ยวลองดูกันสวยงามไหม ก็ เออเหมือนมี อันนี้มาด้วย โอเค นี่ฮะ ก็โอเคนะครับ สวยนะครับ เป็นของใหม่เลยนะครับ ราคา ดีมากนะครับ ทีนี้เราจะทำการถอดนะครับ โดย ผมจะ ถอด ตัวนี้ออกนะครับ วันนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องใช้นะครับ ก็คือ อ่าประแจเบอร์เบอร์สิบนะครับ ไม่ใช่ประแจเขาเรียกว่า เออไขใช่ไหมประแจสิ เออ ถูกแล้ว นะครับ ขัน ขันออกมา มันจะมีอยู่สามสามจุดนะครับ ที่เราได้ขันออกนะครับ เปลี่ยนเองง่ายๆนะครับ ทุกคนเนี่ยตรงนี้ก็เราถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กตัวนี้ออกนะครับ กดแล้วก็ดึงขึ้นได้เลย นะครับ จริงๆตอนนี้หม้อน้ำผมก็ยังร้อนๆอยู่เลยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่ง เดินทางไกลมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ มาถึงบ้านตอนตอนนี้แล้วก็ถ่ายเลยนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้มีความจำเป็นต้องได้ใช้รถแต่เช้านะครับ ก็เลย ต้องรีบเปลี่ยนนะครับ ให้ทุกคนดู คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ทุกคน ใช้โทรศัพท์เพียวๆในการถ่าย มันจะมีอีก อ่า อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือน่าจะเป็น ตัว ประแจนะครับ เบอร์น่าจะเบอร์แปดนะมั้ง ที่ต้องขันนะครับ ขันอ่าตัวนั้นออก อ่ะสักครู่อันนี้ต้องใช้ตัวเขาเรียกว่าตัวเพิ่มความยาว ในการขันนิดนึง อยู่ไกลนิดนึงฮะ นี่ฮะให้ทุกคนได้ดูเลย เสียงอาจจะเบาหน่อยนะทุกคนนะ ในขั้นตอนนี้ ทำเองได้ง่ายๆครับ ทุกคนเปลี่ยนแค่มอเตอร์แหละทำได้ง่ายๆครับขอแค่ สมมติว่าใครที่ขับรถไปทางไกลแล้วแบบอยู่ดีๆอุ้ย มีเกจวัดความร้อนอยู่กับกับรถนะครับก็ สามารถ ตรวจสอบตรงนี้อันดับแรกได้เสมอนะครับ ตรวจสอบดูก่อนนะครับว่าพัดลมหมุนไหมอ่าทีนี้ ของผมก็จะค่อยๆนะครับ ค่อยๆหาลาย เขาเรียกว่า <laughs> อ่ะจะหาลายในการเอา เอาอ่า ไอ้ตัวนี้ออกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวค่อยๆก่อน หาลายเอาออกก่อน จริงๆถ้าเครื่องร้อนอยู่ไม่แนะนำให้ทำให้ทำแบบแบบผมนะ แต่ว่าผมทำบ่อยแล้วนะครับก็เลยแบบ น่าจะชิน แล้วก็เข้าใจนะว่าต้องต้องทำยังไง อ่ะ ค่อยๆนะครับผมหาลายลายลายที่ผมเคยเอาออกก่อนโอเค นี่นะ ก็จะค่อยๆไล่ออกมา ระมัดระวังด้วยนะฮะ โยกมอส โอเค อ๋อ นี่นะครับ หม้อน้ำ นี่ครับ ตัวมอเตอร์มันก็คือตัวนี้นะครับที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ ไปเราไปเปลี่ยนกันจะมีอ่าน็อต ต้องใช้ไขควงสามตัวหนึ่งสองสามแล้วก็ ตัวนี้นะ ตัวล็อก มาตรงนี้ครับ โอเค โอเคครับ ทีนี้เราจะใช้ อ่าเดี๋ยวเช็คก่อนนะว่าเบอร์ไหน เบอร์เจ็ดหรือเปล่า ไม่ใช่เบอร์เบอร์แปด อ่าเบอร์แปดนะครับ นี่นะทุกคน อันนี้เป็นเบอร์แปด นะ ทีนี้ เราจะทำการขันออกนะครับ ใบพัด หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับขันออก นี่นะจะมีน็อตตัวหนึ่งเบอร์แปด แล้วก็ดึงใบพัดขึ้นนะครับ นี่นะใบพัด ทีนี้ สิ่งที่ต้องสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนนะครับก็คือมอเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าให้ดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ไม่ต้องไปขันน็อตตรงนี้นะทุกคนแค่ อ่า ถ้าจะไม่ผิดก็แค่ง้างตัวนี้นะครับข้างล่างง้างออกมาอย่างนี้แล้วก็ดึงไปข้างหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวนะ นี่ นะแล้วก็ดึงนี่นะ ออกแล้วนะครับ เป็นตัวล็อกสาย อันนี้ทำกันทำกันสดๆอ่ะขันมันจะมีสามตัวนะครับอยู่ตรงนี้ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะทุกคนหนึ่ง ตอนนี้ก็กี่ทุ่มนะ ประมาณสามสี่ทุ่มนะครับก็เสียงดังนิดนึงไม่ได้ นะครับ ก็ทำตอนดึกเลยแล้วกัน อ่า มีน็อตสามตัวที่นี้ก็ประคองไว้นะครับแล้วก็เอาออก อย่างนี้นะ นี่นะครับอันนี้คือมอเตอร์เดิมนะครับ มอเตอร์เดิมถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ครับแต่ มันมีเสียงนะครับ เอาวางไว้ก่อน ทีนี้เราจะใช้มอเตอร์ใหม่เข้าไป ก็คือเราจะใช้ตัวนี้นะ อาจจะมีเสียงแม่รบกวนหน่อยนะครับ ช่วงนี้ <laughs> ก็ เรื่องปกตินะครับ ทีนี้เราเราดูร่องนะครับว่า อันนี้ถูกไหม หมุนหานะครับอ่าตัวนี้ถูกต้องแล้วร่องตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ก็พลิกกลับด้านมานะครับสายอย่าลืมเอาสายออกมาข้างนอกนะครับแบบนี้ ทีนี้ก็ ขันน็อตเช่นเดิม ทีนี้เดี๋ยวขันตัวแรกก่อน จิ๊บ ขันตัวแรกให้ตรง อ่าพอขันตัวแรกได้แล้วเดี๋ยวเพิ่งขันแน่นนะ ก็ อันนี้ตัวที่สอง โอเค ขันตัวที่สองได้ทีนี้เป็นตัวที่สาม ก็ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงรถเสียงอะไรบ้างต้องขออภัยนะครับ บรรยากาศแบบสดๆบ้านๆ อ่าค่อยๆขันไปทีละตัวนะครับ ให้มัน balance อ่าพอมั่นใจว่า โอเคแล้วก็มาขันให้แน่นครับ
มองที่เสียหายไปที่ขึ้น
นี่นะ ชึบ ขันให้ขันให้แน่นเลย นะครับ
เราเห็นบ่นี่มันหมดคือหลัง
ทีนี้ก็นี่นะฮะเรามาดูฝั่งนี้ เราเอาตัวนี้ออกนะครับ อ่าเราต้องดูตัวนี้ก่อนว่า อันนี้คือ เป็น บล็อกรองเหรอ น่าจะต้องใช้ตัวเดิม มันดูสูงๆอยู่นะ เดี๋ยวลองลองเอาใส่กัน มันล็อกได้ไหม มันล็อกไม่ได้นะครับ มันมันสูงไปนิดนึง ตัวที่เขาแถมมาให้มันดูสูงไปนิดนึงนะครับ เราจะใช้ บล็อกเดิมนะครับ บล็อกตัวนี้ นี่นะ เดี๋ยวใช้ผ้าเช็ดนิดนึง แล้วก็
อุ้มลูกเดี๋ยวคอยจะเบิ่งมันเบิ่งมันทำ
นี่นะครับ ทีนี้
นี่
ใช้
ตายวิ่งบ่เหลือได้ซุ่มนี่
อันนี้นิดนึงนะครับ ก็
ลิง
ทาทาไป แล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็นอ่า
รัสเซีย
อ่าเขาเรียกว่าจาระบีขาวนะครับ ทนความร้อนนะ
เกี่ยวกับนิวเคลียร์นี่นี่
นี่นะครับ
บ่ได้มี
สักครู่นะครับ โอเค <laughs> ก็ นี่นะเรา ใส่จาระบีขาวแล้วก็เอายัดใส่เลยนะครับ อย่างนี้นะฮะเราเช็คก่อนความลื่น โอเค นะครับ ทีนี้เรามาลองดูว่า กำลังดูว่าน็อตตัวใหม่กับน็อตตัวเก่าอันไหนจะดีกว่ากัน อ่ะขอใช้ตัวใหม่ของมันแล้วกัน นะครับ ทีนี้เราก็อย่างนี้นะฮะ เอาใส่ได้เลย เช็คก่อน ยังไงนะ เป็นร่องของ ร่องของเขาจะเป็นอย่างนี้ อืม โอเค ทีนี้ก็ หมุนได้เลย ขัน ขันให้แน่นครับ อันนี้แน่นในระดับหนึ่งเลย เราลองหมุนดูนะครับ ทีนี้เราลองตั้งแล้วก็หมุน ตั้งแล้วก็หมุนดูก่อนว่า ใบพัดอยู่ในในสภาพที่ดีไหม นะครับดูก่อน อ่า ตรงแล้ว มีเสียงอะไรเอ่ย เช็คก่อนนะ อันนี้ดู น่าจะเล็กกว่านี้เนาะถ้าเล็กกว่านี้จะดีมาก ลองหมุนก่อนนะหมุนให้นิ่งๆก่อนนะ เนี่ยมันจะมีเสียง แต่ก็ไม่เป็นไรเล็กน้อย ทีนี้ ตัวนี้นะครับแล้วก็แค่เสียบเข้าไปเช่นเดิม ตรงนี้ นี่นะฮะ แล้วทีนี้สายอย่างนี้เราสามารถจัดระเบียบได้ครับ เนี่ยจัดเข้าตรงนี้ก็ได้ นะครับ เดี๋ยวนะ แน่นจัดเลยแต่จริงตรงนี้ก็คือตรงที่เขาให้ล็อกกับ อันนี้นะแต่ว่าผมไม่ล็อก นะครับเพราะว่าเรามี การถอดเข้าถอดออกอย่างบ่อย เราจะไม่ล็อกครับโอเคประมาณนี้แล้วกันขอแค่สายไม่โดน พัดลมก็พอ ไม่เสียงอะไรวะ แปลกๆ ผมรู้สึกแปลกๆขอคิดแป๊บนึง อันนี้ก็ไม่มีน็อต โอเค อ่ะ เช็คก่อนนะ ใช้น็อตใช้น็อตตัวเดิมแล้วกัน ลองดูกัน ลองดูกันอีกรอบหนึ่ง พอน็อตพอน็อตตัวเดิมแต่ว่า นี่นะฮะเราเจอปัญหากับตัวเองถอดอีกครับหมุนอีก พอน็อตตัวเดิมแต่ใบพัดเบี้ยวนะครับเราเช็คเมื่อกี้ ใบพัดไม่ได้หมุนตรง อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อน อ่ะเราจะใช้น็อตที่มากับเขาเลยแล้วกันนะ โอเค แน่นพอสมควร ทีนี้ลองดูลองดูใบพัดก่อน <laughs> หรือว่า หรือว่ามันเป็นที่ใบพัดผมอะ รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นที่ใบพัดผมนะ ใช่แหละ โอเคครับผมเข้าใจแล้วมันเป็นเป็นที่ใบพัดผมไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับอันนี้ละ นึกว่าเจอปัญหากับตัวเองจริงๆ โอเค เดี๋ยว ตรวจสอบเพื่อความชัวร์ โอเค โอเคครับพร้อม ทีนี้อย่าลืมเตรียมประแจเบอร์สิบ เช่นเดิม เตรียมประแจเบอร์สิบแล้วไปไปข้างบนกัน
อันนี้ขันแบบแน่นเลยยังข้างหลัง
นั่นแล้วจ้ะ นี่เป็นการเปลี่ยนแบบ The Fast นะเปลี่ยนแบบไวนะครับ แล้วก็ค่อยๆใช้วิธีเดิมก็คือโยกอันนี้ออก อ่าอันนี้ไม่ต้องใช้ วางก่อน โอเค ทีนี้ ค่อยๆล็อกลงครับทีนี้เราก็จับท่อน้ำโยกนิดนึงโอเค หลบแล้วโยกแล้ว โยกได้แล้วครับ มันจะมีร่องร่องอยู่ข้างล่างนะทุกคนร่องของ ที่ล็อกใบพัด ทีนี้เราก็ใช้ น็อตล็อกก่อน อ่า ตัวแรก โอเค ทีนี้ เราจะจัดการ หม้อถังพักน้ำเฮ้ยไม่ใช่ถังพัก น้ำหล่อเย็น นี่ใส่ให้ตรงนะครับแล้วก็ของผมมันจะมีแรงสั่นสะเทือนนิดหน่อยผมก็เลยหาที่อะไรรอง นะครับเพื่อไม่ให้มันสะเทือน ก็ล็อกน็อตก่อนล็อกด้วยน็อตไป โอเค ขันไปก่อนนะ เพราะว่าตรงนี้จะขันยากหน่อย ใช้มือไป อ่า ทีนี้ นะครับ ขันอีกตัวหนึ่ง โอเค อ่ะ เราจะขันจากข้างในก่อน เอาให้แน่นพอสมควรก็พอครับ โอเค โอเค เอาพอประมาณ นะครับ โอเค อ่ะ แค่นี้ แล้วก็อย่าลืมเสียบปลั๊กครับ ตรงนี้ ชึบ เสียบลงไป แล้วก็เช็คอันนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ว่าไม่โดนสาย เหลือแค่สตาร์ทดู ครับ ทีนี้ สตาร์ทเครื่อง โอเค ให้ทุกคนดูฮะ พัดลมหมุนปกติ เอาแล้วหมุนแล้วนะครับ สองฝั่งเลย โอเคนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนพัดลมง่ายๆนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ เนี่ยนะฮะทุกคนเห็นไหม พัดลมหมุนแล้วฮะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับผม